สวัสดีครับผมพบกับผมนะครับกบนะครับบ้านสวนบอนสี ศศิภานะครับ วันนี้ผมจะมาแบ่งตู้นี้นะครับ ตู้เดียวนะครับ เปิดตู้เดียวพอวันนี้ สวยๆเลย มีแต่ไม้สวยๆดูไม้ก่อนนะ นี่นะครับ เป็นกองานกอก็มีนะครับ งานกอ นี่นะครับ งานกอก็มีงานต้นเดียวก็มีมีหัวนะครับ เป็นงานมีหัวทุกกระถางนะครับ ไม้อยู่ในกระถางหกนะครับ ส่วนกอก็จะมีกระถางหกกระถางแปดนะครับ นี่ สวยๆ นี่ นะครับ เอาตรงไหนก่อนครับตรง นี้บัวสวรรค์สวยๆมหาโชคมหาลาภนะครับ อันนี้รับประกันนะครับหัวใหญ่ เกินนิ้วโป้งมือแน่ หัวใหญ่นะครับหัวใหญ่แน่มหาโชคมหาลาภนะครับ นะครับ ดูต้นไหนกันบัวสวรรค์ บัวสวรรค์นะครับป้ายสวยๆนะครับ อันนี้เป็นบัวสวรรค์นะครับป้ายสวยๆนะครับ นี่นะครับบัวสวรรค์ป้ายสวยๆนะครับไม้อยู่ในกระถางหกนะครับ อ่าไม้มีหัวแล้วนะครับไซส์แม่พันธุ์เลยนะครับนี่เอาไป ตั้งนอกตู้ ผ่าหรือผ่าตามจำนวนได้นะครับ บัวสวรรค์นะครับมีสามกระถางนะครับ บัวสวรรค์แบ่งที่กระถางละสองร้อยบาทนะครับกระถางละสองร้อยบาทนะครับ สวยๆเลย นี่นะครับมีสามกระถางนะครับ ป้ายสวยๆอย่างนี้นะครับไซส์แม่พันธุ์นะครับใหญ่ๆเลยนะครับ นี่นะครับใหญ่ๆเลย ใหญ่นะครับ บัวสวรรค์นะครับ สวยๆเลยนะครับ เอาไปที่กระถางละสองร้อยบาทนะครับสองร้อยบาทนะครับค่าจัดส่งเหมาเหมาหกสิบนะครับ ปลายทางมีบวกเพิ่มยี่สิบบาทนะครับผม อ่าสวยๆเลยนะครับนี่บัวสวรรค์ นะครับมีสามกระถางนะครับกระถางละสองร้อยบาทนะงานหัวนะครับ งานแม่พันธุ์นะครับสวยๆเลยนะครับ สวยๆเลย นะครับ มหาโชคมหาลาภนะครับ นี่นะครับ ผมรับประกันว่าหัวใหญ่แน่นอนนะครับ มหาโชคมหาลาภนะครับ สวยๆเลย ดูนะครับ สวยมากครับ แม่พันธุ์นะครับ ไซส์แม่พันธุ์นะครับ มหาโชคมหาลาภกระถางนี้ขอที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ รับประกันว่าหัวใหญ่เกินนิ้วโป้งมือนะครับ สวยมากครับ ดูครับ ดูใบเขาครับ สวยมาก ชื่อก็ดีนะครับ มหาโชคมหาลาภ ไม้อยู่ในกระถางหกนะครับ ไม้อยู่ในกระถางหกนะครับ เราจะแพ็คจัดส่งอย่างดีนะครับ สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ มหาโชคมหาลาภนะครับ สองร้อยห้าสิบบาท พิเศษนะครับ ปกติไซส์นี้ผมขายอยู่สี่ร้อยนะ วันนี้ขายแค่สองร้อยห้าสิบนะครับ สวยๆเลย แม่พันธุ์นะครับ นี่ สวยๆเลยนะครับ มหาโชคมหาลาภนะครับผม สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ ดูเป็นแถวไปเลยนะครับ ต้นนี้ยิ่งสวยนะครับ สวยมากนะครับ นะครับ ลูกค้าเลยชอบไม้ด่างไม้ สวยๆอย่างนี้นะครับ อันนี้มีนามว่าบุษลินนะครับ บุษลินนะครับ บุษลินต้นนี้เป็นไม้หน่อนะครับ เป็นไม้หน่อนะครับ สวยๆเลยครับ ป้ายสวยมากครับ บุษลินนะครับ ตามหลักนี้ผมขึ้นกระถางแปดกระถางเก้าได้เลยนะ ตั้งประกวดนะ สวยมากนะครับ บุษลินนะครับ ตัวนี้ชื่อว่าบุษลินนะครับ บุษลินกระถางนี้ขอที่สี่ร้อยบาทครับ สี่ร้อยบาทนะครับ เป็นไม้หน่อนะครับ สวยมากนะครับ บุษลินนะครับ เอาไปตั้งสวยๆได้เลยนะครับ สวยมาก บุษลินนะครับ บุษลินนะครับ นี่ครับ มีชมพู มีเหลือง มีส้มนะครับ นะครับ มีเขียว มีขาวนะครับ แดงนะครับ เม็ดแดงนะครับ สวยมากนะครับ บุษลินนะครับ สี่ร้อยบาทครับ อันนี้เทราปตีกระถางห้า เทราปตีกระถางห้าขอกระถางละหนึ่งร้อยบาทครับ เทราปตีนะครับ กระถางห้านะครับ ขอที่กระถางละหนึ่งร้อยบาทนะครับ กระถางละหนึ่งร้อยบาท มีสองกระถางนะครับ นี่อีกต้นหนึ่งนะครับ เอาไปขึ้นกระถางหกได้เลย ขึ้นกระถางแปดกระถางเก้ากระถางสิบได้เลย สวยๆนะครับ อันนี้สวยมาก นี่นะครับ เทราปตีนะครับ เทราปตี หนึ่งร้อยบาท หนึ่งร้อยบาทนะครับ ขอบคุณลูกค้านะครับ ทั้งเก่าและใหม่นะครับ ที่เอฟไม้จากสวนเราไปนะครับ เราจัดแพ็คส่งไปอย่างดีนะครับผม นะครับ เราจะจัดแพ็คส่งให้อย่างดีเลยนะครับ <coughs> ขอบคุณพี่ๆนะครับ ที่รับ เข้ามารับชมคลิปนะครับ แล้วกดติดตามนะครับ กด subscribe นะครับ ช่องบ้านสวน ศศิภาบอนสีให้เรานะครับผม นี่นะครับสวยๆอันนี้ก็สวยนะครับ อันนี้มีนามว่าคนึงหานะครับ คนึงหานะครับ สวยมากนะครับ ต้นแก่ๆผมหาไม่เจอ ผมหาต้นแม่ไม่เจอแต่สวยมากคนึงหานะครับ มีสีชมพูเม็ดสีชมพูนะครับ ใบเขียวตองอ่อนนะครับ สีขาว นะครับ ป้ายเขียวตองอ่อนนะครับ กัดเข้ามานะครับ กระดูกสีม่วงๆหน่อยนะครับ กระดูกเขาจะออกม่วงๆนะครับ มีสีม่วง มีสีชมพูนะครับ นี่นะครับ คนึงหานะครับ เป็นไม้ทรงคอมแพคนะครับ สวยๆเลยคนึงหานะครับ คนึงหากระถางหกนะครับ สวยๆเลยนะครับคนึงหานะครับ ขอที่สองร้อยบาทนะครับสองร้อยบาทนะครับคนึงหานะครับ นะครับ ค่าส่งมาเหมาเหมือนเดิมครับหกสิบครับ ปลายทางบวกเพิ่มยี่สิบบาทนะครับ อันนี้คนึงหานะครับ สวยๆเลยนะครับสองร้อยบาทนะครับ อันนี้ชื่ออะไร อันนี้ละอองทรายนะครับ ละอองทรายนะครับ ฟอร์มแม่พันธุ์ละสวยๆเป็นไม้ อ่า ป้ายละเลื่อนะครับ เป็นเม็ดครับ คล้ายๆเม็ดทรายนะครับ เห็นไหม เม็ดชมพูนะครับ เขาจะเป็นคล้ายๆเม็ดทรายนะครับ มีนามว่าละอองทรายนะครับ ละอองทรายนะครับ ไซส์แม่พันธุ์ครับ ไม้อยู่ในกระถางหกครับสวยๆนะครับ เอาไปที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทพอนะครับละอองทรายแบ่งให้หนึ่งร้อยห้าสิบพอ สวยๆสวยมากนะครับละอองทรายนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ นี่นะครับสวยๆเลยละอองทรายนะครับ มันนี่นะครับ มณีล้อมเพชรนะครับ กระถางออกป้ายสวยๆครับ ด่างจัดทุกใบนะครับ มณีล้อมเพชรนะครับ ด่างสวยทุกใบนะครับ เราแบ่งที่กระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ มีมณีล้อมเพชรเป็นมณีล้อมเพชรแผงนะครับ เราแบ่งที่กระถางละร้อยห้าสิบนะครับสวยๆเลย นะครับอืมอืม อันนี้กระถางที่สองครับสวยๆเลย ถ้าอย่างนี้จะโตเร็วมากนะครับมณีล้อมเพชร นี่นะครับเลี้ยงนอกตู้ก็ได้นะครับ สวยๆนะครับ กระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ นี่อีกต้นหนึ่ง นะฮะร้อยห้าสิบนะครับมณีล้อมเพชรนะครับ สวยๆเลย สวยมากนะครับ อันนี้เป็นไม้หน่อครับ เศรษฐีปีชวดนะครับ อันนี้เป็นหน่อนะครับ หน่อเขาขึ้นมานี่ใบใหม่เปิดมาสวยเลย เศรษฐีปีชวดกระถางหกนะครับ ขอที่ มีสองกระถาง เศรษฐีปีชวดมีสองกระถางนะครับ นี่ กระถางที่สองนะครับ นี่กระถางที่หนึ่งอ่ะมีสองใบนะครับสวยๆป้ายสวยๆเลยนะครับ เศรษฐีปีชวดนะครับ นี่ ใบใหม่มาสวยเลยครับ อันนี้เศรษฐีปีชวดนะครับ เศรษฐีปีชวด เศรษฐีปีชวด เอาไปที่สองร้อยบาทนะครับ สองร้อยบาทนะครับ ลูกค้าท่านใดเอฟเยอะเรามีแถมให้นะครับ เดี๋ยวเราจะแถมหาไม้สวยๆแถมไปให้นะครับ เศรษฐีปีชวดกระถางที่หนึ่งนะครับ กระถางละสองร้อยบาทนะครับ อันนี้กระถางที่สองนะครับฮาร์ปเลยนะครับฮาร์ปเลย หลอดใหม่มาฮาร์ปเลยนะครับ นี่ครับ เศรษฐีปีชวดนะครับ สวยมากครับ นี่นะครับ สวยๆเลยเศรษฐีปีชวดนะครับ กระถางละสองร้อยบาทนะครับ เศรษฐีปีชวด อันนี้ศิลาหุ้มทองนะครับ ผ่าแผงนะครับ ศิลาหุ้มทองแผงนะครับ โลนี้เราเอามาแบ่งสองต้นครับเอาหน้าสวยๆเลยคัดหน้าสวยๆมาแบ่งให้เลยศิลาหุ้มทองผ่าแผงนะครับ นี่ อันนี้ต้นที่หนึ่งนะครับ ต้นที่หนึ่งนะครับ สวยๆเลยนะครับศิลาหุ้มทองผ่าแผงนะครับ อันนี้ต้นที่สองนะครับ ตอนนี้ศิลาหุ้มทองแผงนี่เป็นที่นิยมนะครับ เป็นกระแสนะครับ ตอนนี้นะครับไซส์นี้ก็ขายกันอยู่เจ็ดแปดร้อยนะครับ ถ้าเป็นตัวแผงนะ นี่นะครับศิลาหุ้มทองแผงนะครับไซส์นี้ก็ขายอยู่เจ็ดแปดร้อยครับ สำหรับไลฟ์ผมเอาไปที่ สามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาท นะครับ สามร้อยบาทนะครับ สวยๆนะครับศิลาหุ้มทองแผงนะครับ เอาไปที่กระถางละสามร้อยบาทนะครับ สามร้อยบาทนะครับสวยๆเลยนะ นี่ต้นที่สองนะ นี่สวยๆเลยศิลาหุ้มทองแผงนะครับ เป็นไม้ทางสวนผ่าได้นะครับสองปีที่แล้วนะครับ แล้วก็ทำมาเรื่อยๆนะครับ ทำมาจนนิ่งแล้วครับ ผ่าไปก็จะออกอย่างนี้เลยนะครับ นี่นะครับ แต่เราไม่ได้ตั้งชื่อหรอก นะครับ แต่เป็นศิลาหุ้มทองผ่าแผงสวยๆนะครับ เอาไปที่เท่าไหร่นะสามร้อยบาทนะ สามร้อยบาทนะครับ นะครับ สวัสดีพี่ทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ นะครับ สนใจทักมา แอดไลน์มาเบอร์ที่ขึ้นไว้ให้หน้าจอนะครับเบอร์ที่ขึ้นไว้ให้หน้าจอแล้วก็ โทรมาสอบถามได้นะครับบ้านสวน ศศิภาบอนสีนะครับ เฟซบุ๊ก ก็บ้านสวน ศศิภาบอนสีนะครับ ทักมาได้นะครับผม ฉัตรธินกรนะครับฉัตรธินกรก็สวย อันนี้มีหัวนะครับหัวใหญ่นะครับฉัตรธินกรนะครับ สวยนะครับฉัตรธินกรครับ ฉัตรธินกรนะครับ สวยๆเลย นะครับฉัตรธินกรกระถางนี้ขอสองร้อยบาทนะครับ เป็นงานหัวใหญ่แน่นอนครับไม้อยู่ในกระถางหกครับทางสวนจะจัดส่งทางไปรษณีย์นะครับ ลูกค้าสนใจไม้ต้นไหนก็ทักมาสอบถามเราได้นะครับผมนะครับ อันนี้ฉัตรธินกรนะครับฉัตรธินกรนะครับขอสองร้อยบาทนะครับ สวยๆเลยฉัตรธินกรนะครับ อันนี้ปีศาจแดงนะครับ ปีศาจแดงกระถางหก นี่นะครับด่างให้สวยเลยเดี๋ยวผมจะให้อ่า เดี๋ยวจะพาไปดูต้นแม่เขานะครับปีศาจแดงสวยมาก ปีศาจแดงกระถางนี้ขอที่ห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาทนะครับ เป็นไม้ความสวยแล้วนะครับอยู่ในกระถางหกครับปีศาจแดงนะครับขอที่ห้าร้อยบาทนะครับไม้ในกระถางหกโตๆนะครับ นี่นะครับปีศาจแดงครับเขามีนามว่าปีศาจแดงนะครับ สวยๆเลย นี่ นะครับปีศาจแดงนะครับ เอาไปที่ห้าร้อยบาทนะครับไม้ในกระถางหกนะครับสวยๆเลยนะครับ นะครับนี่ นะฮะโดยรวมนะครับตู้นี้ สวยมากนะครับ อันนี้พรพุทธะนะครับพรพุทธะนะครับเป็นไม้ อ่าไม้เขียวป้ายเหลืองครับเป็นเม็ดเหลืองเข้าไปนะครับสวยมากนะครับ พรพุทธะนะครับพรพุทธะกระถางหกนะครับ สวยๆเลย กระถางสี่เขาขายกันอยู่ร้อยหนึ่งนะครับผม ร้อยหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับสำหรับไลฟ์ผมนะครับสำหรับช่องผมนะครับ เป็นไม้ที่สวนผ่าได้เยอะแล้วนะครับแต่อันนี้จะเป็นไม้หน่อนะครับเพราะว่าผมแยกหน่อผมไม่ได้ผ่าแล้วนะครับ พรพุทธะนะครับกระถางหกครับมีสองกระถางนะครับ นี่นะครับกระถางที่หนึ่งนะครับ สวยๆอันนี้กระถางที่สองนะครับ เอาไปที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับกระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับพรพุทธะนะครับ สวยๆเลยนี่นะครับ อันนี้กระถางที่สอง นี่นะครับพรพุทธะนะครับ สวยๆเลยนะครับพรพุทธะนะครับ เอาไปที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผม นี่ พรพุทธะนะครับ นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ อ่าหรือใครอยากได้เป็นกอนะครับ กอนี้ก็สวยนะ เนี่ย นพเก้า นพเก้านะครับ นพเก้าสวยๆนะครับกอนี้มีหนึ่ง สามต้นนะครับ นพเก้ากอนี้มีสามต้นนะครับสวยๆนะครับ สามร้อยบาทครับสามร้อยบาท ถ้าใครจะให้ส่งกระถางแปดนะครับ เอาไปเลยสามร้อยบาทนะครับส่งทั้งกระถางนี่แหละ นพเก้านะครับสวยๆนะครับกอยกอสวยๆนะครับ เนี่ยสามร้อยบาทนะครับขอสามร้อยบาทนะครับนพเก้านะครับ กอนี้พิเศษนะครับขอสามร้อยบาทนะครับสามต้น สวยๆไม้อยู่ในกระถางแปดนะเดี๋ยวผมเติมดินให้เวลาส่ง นะครับ แล้วก็มีเก้าทับ เก้าทับด่างสวยๆครับติดดอกด้วยเนี่ย ด่างสวยๆเลยเก้าทับกอเนี่ย อู้จะโดนต้นอื่นนะเนี่ย อันนี้เก้าทับนะครับกอโตๆเลยนะครับ มีสี่ต้น เนี่ยด่างสวยๆเลย อันนี้หน่อนะอันนี้ก็หน่อ เนี่ย ทำไมใบมันบิดอย่างนี้ นี่นะครับเก้าทับกระถางนี้เอาไปที่ มีดอกนะดอกก็สวย นี่นะครับดอกเขา ใครได้ไปก็พอดีเลยครับ กอนี้ขอที่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับ เก้าทับกอนี้ขอสามร้อยห้าสิบบาทนะครับพิเศษพิเศษนะครับ สามร้อยห้าสิบ อุ้ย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  หรือใครอยากได้ลูกไม้ อันนี้ห้าหกห้าหกต้น ลูกไม้นะครับลูกไม้ ลูกไม้นะครับลูกไม้นะครับด่างสวยๆเลยมีดอกด้วย กระถางนี้ขอสี่ร้อยบาทนะมีห้าต้นหกต้นหนึ่งสอง สามสี่ห้าหก กระถางนี้ขอสี่ร้อยบาทนะครับลูกไม้สวยๆนี่ ลูกไม้นะครับลูกไม้ เอาไปที่สี่ร้อยบาทนะครับสวยๆเลยนะครับลูกไม้นะครับมีดอกด้วยนะครับ มีสองสี่หกหกต้นนะครับกระถางนี้มีหกต้น ขอสี่ร้อยบาทนะครับจัดส่งทั้งกระถางครับ นี่นะครับ สี่ร้อยบาท แค่จะเอานางรากสดกอนี้สองร้อยห้าสิบบาทมีสี่ต้น กอนี้สองร้อยห้าสิบนะครับมีสี่ต้นนะครับนางรากสด นี่สวยๆเลย นะครับขอขอสองร้อยห้าสิบบาทนะครับมีสี่ต้นนะครับ ค่าส่งเหมาเหมาหกสิบนะครับ ขอบคุณพี่ๆนะครับที่เข้ามารับชม คลิปบ้านสวน ศศิภาบอนสีนะครับ ขอบคุณพี่ๆนะครับที่เข้ามารับชมนะครับผม นะครับฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กด subscribe นะครับช่องบ้านสวน ศศิภาบอนสีไว้ด้วยนะครับผม กดติดตามไว้ให้ด้วยนะครับ นี่สวยๆเลย องค์หญิงทอฝันนะครับ องค์หญิงทอฝันกอนี้นะครับสวยๆเลยนะครับ หนึ่งสองสาม สี่ประมาณสี่ห้าต้น ประมาณสี่ห้าต้นนะครับกระถางนี้ องค์หญิงทอฝันกระถางนี้ขอสามร้อยบาทนะครับขอสามร้อยบาทนะครับ ประมาณห้าต้นนะครับ สี่ห้าต้นเนี่ยสวยๆเลยสามร้อยบาทนะครับองค์หญิงทอฝันนะครับสวยๆขอสามร้อยบาทพอ นะครับ เป็นกออย่างนี้นะครับเอาไปเปลี่ยนกระถางเก้ากระถางสิบได้เลย นะครับผม นะครับสนใจบอนสีสายพันธุ์อะไรนะครับทักมาสอบถามเราได้นะครับผม อ่าเดี๋ยวจะพาไปดู เดี๋ยวจะพาไปดูต้นนี้นะ แม่ของต้นนี้นะครับ ปีศาจแดงนะครับ ปีศาจแดงเราปล่อยที่ห้าร้อยบาทนะครับกระถางไซส์นี้นะครับไซส์แม่พันธุ์นะครับไซส์ใหญ่แล้ว แต่ไม้มันอยู่ในกระถางหกอยู่นะครับผม นี่นะครับต้นแม่ปีศาจแดงนะครับ นี่คือต้นแม่ปีศาจแดงนะครับ นี่นะครับปีศาจแดงนะครับสวยๆเลยนะครับ อ่านะครับปีศาจแดงนะครับ สวยๆสวยมากครับปีศาจแดงต้นนี้ นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ลาไปก่อนครับฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กด subscribe นะครับ ช่องบ้านสวน ศศิภาบอนสีนะครับขอบคุณพี่ๆนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนะครับที่มาอุดหนุนสวนของเรานะครับขอบคุณทุกท่านนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ